สบายดีป่ะลุงสบายดีสบายดี พบกันคือเก่ากับซ่องบ่าวขวัญบ้านนาป่ะลุงเอ้ย
สบายดีป่ะ
เสือ
ปะลูกให้พ่อใหญ่ปะลูกเอ้ย
น้องมวยเพิ่นก็ลอยเมีย ขออนุญาตป่ะลุงน้องมวยเพิ่นก็ลอยลูกเนาะ มา หลักซื้อเครื่อง จากเสื้อผ้าป่ะลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็เว้าผิดเว้าถูกป่ะลุง แม่น้องเดือนเพิ่นก็บ่ยอมหน้าคือกันป่ะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง นี่ได้สาหนุ่งลงวัดลงว่า
อันแบบนี้เด้สนะเงิน
บ่น้อยหน้าเพิ่นว่า
เฮ้ยเองว่าใส่เองนี่แน่เลยเฮ้ย บ่มีตัวคือบ่เฮ้ย
เฮ้ยมันก็มีนะเฮ้ย
ใส่ตัวนี้สีชมพู
คือปะ
ใช้ลงวัดลงว่านะ
คือสีขาวคักแท้เฮ้ย ไปใส่สีขาวลงวัดเขาสิบ่ว่ามัน
มันก็บ่ได้ขาวอยู่
แม่นางขาวซะบ่
เฮ้ยตัวคือบ่ซบเบิ่งลายดอก
กูนะกูน่ะหายชีวิตบ่เอา
เฮ้ยลายดอกไปเอ้ย
โซ่หน่อยโซ่ใหญ่
โซ่แล้วนะ ยังเป็นสาวอยู่งามนะ
ผู้ น้องเดือนก็จะได้เพอน้องเดือน
นะน้ำเงิน อันนี้เรา
แต่งแต่ว่าจะงามเรื่องทั้งหมดแต่งเฮ็ดได้ใส่แต่ว่า
เเขาใส่มันหักไปได้หนึ่งแล้วก็
เขาป่วย
ใส่
แบบเขาไขว่นะ แบบเขาไขว่ได้เมียช่าง
มาเฮ้ย มันหักวาง
แม่นเต้งมาโผล่ที่เคยไปแขวะประเทศโอโลออกมา นั่นคือนาง
ลายดอก
แม่น้องเดือนปะลุง
แนวนี้จ้ะเฮ้ย
ดอกอีเฮ้ยอนากา
น้องเดือนเพิ่นก็ลองมึงสูตรแต่ก็ยังบ่ทันถูกอกถูกใจ บ่าวขวัญพากันเห็นเพิ่นเลือกนี่เป็นชั่วโมงได้ปะลุงเอ้ย แต่ก็ยังบ่ทันมีผู้ถูกอกถูกใจเนาะ แม่ค้ากับแม่ค้าบ้านเจ้าของปะลุง
เอื้อยบ่มักเอื้อยมากันแบบ
เอาโลดนะ
แต่มันบ่มี
เชื่อเสือขึ้นยาวออกแล้วซบ
อืมซบของโลก มันเสือผู้ใหญ่ตุ่มยวมอยู่
น้องหมวยเพิ่นก็สิลองเบิ่งปะลุงเอ้ย
เอื้อยแล้วมีแต่แนวนี้
ว่าสิถูกอกถูกใจเพิ่นหรือบ่
เนาะหนูไปกินดองกับงาม
บ่ได้เด้
ลองมึงดูคันโตบ่นะเอ้ย
ตัวนี้หันตัวละรอดป่ะ
แม่
น้ำเฮาเด้
สำคัญให้ต้องละ
ตกน้ำมันเงิน
คือกัน
สองสองโตนั่นซาว
โตโตได้เนี่ยสาวนะ
ได้หันตัวนี้
ได้นะ
นี่นี่เออ
อืม
สาวหัว
แบบนี้ตัวบ่ได้ลองบ่เฮ้ย
น้องมวยปะลุงเอ้ย สิลองเบิ่งสูตร
กว่านี้
แต่ว่าลูกเนาะลูกก็ปล่อยให้พ่อใหญ่เพิ่น เอาไปก่อนเพิ่นว่า มาเลือกสูตรซะก่อน ปาดคือขนาดน้องมวยเอ้ย
เบิ่งเอ้ยท้องคือบ่ได้แตก
งาม
ถ้าอูนี่บ่
คืออะไร
ต้องเองน่ะแต่
คือเมสซี่
คือแล้วมวย
บอกขวัญว่าน้องมวยคือแม่นางขาวปะลุงเอ้ยคือคักคือแน่
สงสัยบ่อยากจกกระเป๋าเลยนี่
งามได้ใส่ลงใส่บาใส่ลง
เบิ้งฮะสิลองจบ
ปิดหน้ามาดูน้องมวย
อัน
แนมมาดู
เสือนะงามอยู่
ก็บอกสิอย่าถ่ายมา
อย่าถ่ายนี่เด้อจะแก้เสือ
อืมกำลังลอง แม่น้องเดือนนี่คือเงียบไปเลยเนาะ
เอาเอามาแป้งเงินลูกขึ้นมา
ยังมีตัวถือใจ
แม่นมีตัวถึงเจ้าของ ต้องแสดงกับบอกคือ
เอาหีแป้ง
มึงมันชูเด นี่นี่นั่นงาม
นุ่งเล็บนุ่งน้องพี่น้องเอ้ย
กูเงี้ยงแวงแวนโดดกันจะเสียกูนะเออ
จะพลาดปะลุงเอ้ย
จนผลาดพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิได้นี่ก็บ่แม่นของง่ายๆปะลุง ปอกมะขามสังเกต จักแม่นอันจักมื้อเนาะเพื่อสิได้นี่
หักตัวใส่ขึ้นคือเลยเฮ้ยอันนี้เพราะว่ายังตัวตัวใหญ่ไม่ใช่สา
น้องหมวยเพิ่นก็ได้
สิไปหยิบสินตัวน่ะใส่กับ
ใส่สิน
ใส่เบิ่งดูนะ
หาได้ขี้โผยังบ่ทันได้ลง
โม่ดีนะมีอยู่เพื่อนสีแดง
อันนี้ตัวนี้ก็งามเนี่ย
มีสีแดง
มันคือหมักสีดำเห็นสีดำกับสีขาวนี่ถูกใจ
พู้นน้องหมวยเพิ่นว่าเห็นสีดำน่ะถูกใจว่าซั่น
โตให้มันงามบ่คือหมู่
ท้องท้องเหี่ยว
โตมันแบบใหญ่มันเลย บ่มีบทขี่บ่
ฮะนะฮะ
ผักป้าใส่ได้เลย
ท้องเหี่ยวอะไรมวย ช่อท้องท้องไอ้เหี่ยว
เฮ้ย เท่านี้
อันนี้นะป้าน่ะใส่ได้อยู่
แม่น้องเดือน ลองอีกแล้วปะลุงเอ้ย คือขนาดเลยบาทนี่ คือคนแปดสิบปี
คุณนะ
เพิ่นใส่เสื้อตัวนี้
โอ้ยอันนั้นนะ
มีแต่หลอกไปอยากให้จกกระเป๋า
บ่อยากอันนั้นบ่อยากให้เมียซื้อ บ่อยากให้เมียซื้อแล้วว่า
เฮ้ยเงินมึงเนี่ยมาด้วยท้องกูเหี่ยวแห้งอยู่
บ่เห็น แนมไกลบ่เห็นหาเขาโทรศัพท์น่ะบ่เห็นดอก
แม่นอยู่บัดเถื่อเฮาหนุ่งหันนุ่งนี่
ไปได้น้องมวยเจ้า
ใส่เอาหัวสูง
สิเอาอยู่บ่
เออใส่ถุงมือซื้อ
คือสิเอาเลยเนาะเบิ่ง
งามได้ละใส่
เสียงหัวเลย
คืออยู่เฮ้ย
พูด <laughs> แม่น้องเดือน
ได้เฮ้ย
อุ้ยปะลุงเอ้ย
บ่ปานใดเฮ้ยแคนมันบ่คือเฮ้ย
หากเราบ่ได้เอาส่งที่มานำเนาะเข้าไปนำส่ง มานำ
เออไปแล้วเองจะเอามาใหม่
ที่ได้ติดหนีอยู่คณะส่งมานำ
เองบ่ทันละมือ
จักยังเสียแนวใดเอ้ยมีแต่โต๊ะบ่คือ
แก้ตัวในน่ะออกนะนะ
โอ้ยกูตื่นได้กูเลยว่าไฟหาย
เสียงยังก่อน
บ่ได้ บ่จ้ะ บ่ป่าระหว่างเราได้
ได้เสือมันคือ
อุ้ยจิรับน้องแทน
ใส่ได้แต่ว่าอาหารซื้อเขาก็ตัวใหญ่กว่า
น้องแค้นบ่ต้องดี
บ่ได้ดอกแม่น้องเดือนนะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งไอ้น้องน้อยปิ่นมาหาป้าดู
บ่ได้สกินสโพให้มันสู
เขายืนอยู่ดูหั่น หักกะงามตอนนี้เขาโตเสือขาวข้างใน
แม่เอาบักก็ครบให้แน่ เงินมีครบอยู่บ่เฮ้ยมีแต่ตัวอยากได้เด้อเฮ้ย
ใส่บ่ได้
อยากได้ ถ้าบ่มีบ่มีส่งนะ
เออเอื้อยคือกัน
พูด น้องนูน่าแห่งอาเซียวคักปะลุงเอ้ย เชื่ออีสังอะนะ
แม่นเสืออีหยังโหลดเสือโซ่ไปเบิด มันบ่แม่นเสือเด็กน้อยลูกเอ้
แม่ยังแหว่งจ้ะของไหนอีก
ย
จ้า
เนี่ยเฮ้ยแว่นอยู่ในนี่เฮ้ย
เมื่อเดือนตัวเองสิละ แหว่งเข้าหนาสัตว์แห้ง
หักแบบแอลตั้ง
เจอยังน้องเดือน ออกกำลังกายบ่
แบบแอลตั้งประมาณ
พูดน้องเดือน
นี่เป็นไงกับพึ่งวึก
สังเกตน้องมวยปะลุง
โหดเว้ย
เพิ่นเข้าไปเยื่องแวน
พอดีหวานนมเลย
เฮ้ย
ยังบ่ทันเมื่อฮอดเฮือนฮอดซ่านปะลุงเอ้ย
เพิ่มเกิดเสื้อนุ่มวะ
พูด
นะปุ้ย
แม่น้องเดือนแห่งโซ่คัก
บ่คือดอกไปเลย ฉันเอาฉันเอา
นี่ได้นางตัวนี้เด้
แหงเคินตัวน่ะ
เออแม่นมันเป็นแบบพอดี
เสื้อเป็นนี่มีอยู่สีแดงค่ะมันโซนนมแห้ง
น้องเดือนพ่อให้ปะลุงเบิ่งดู
แบบนี้อันนี้ฟองนี่
พูดน้องเดือนพ่อนี่ยังนะ เมื่อคืนนี่จะไปเต้นระวงอยู่บ่ ม่วนบ่ เต้นอะไรเต้นให้เบิ่งดู เต้นอะไร ไว้
คอมเมนเอาส่งมานำตัว เนาะลองใส่กับส่ง
คือสิได้แต่เสือตัวเดียวแหละน้องมวยนี่เบิ่งนี่
ส่งยีนกับส่งแฟชั่น นี่ ส่งแฟชั่นก็อยากเบิ่งว่า ส่งแฟชั่นอันนี้
เบิ่งเดี๋ยวนี้ ไปสิเบิ่ง
โอ้ยผู้อยากได้ก็มีแต่ผู้เดียวนี่แหละ
อัน มันอะไรวะมันบ่แม่นส่งยีนหั้นนะต้นละร้อยส่งแฟชั่นนะ มันก็บ่แม่นส่งยีนมันเป็นแบบขาใหญ่ๆแหน่ขาน้อยขาใหญ่นะ ส่งแฟชั่นนะ แต่ส่งยีนน่ะมันเป็น
น้องมวยนี่คือสิสิบ่ยอมน้อยหน้าปะลุงเอ้ย
ส่งมา
ได้แล้ว
อันนี้น่ะ ขายดีตัวนี้นะพี่น้อยมากพี่สาวน้อยมาก นางเงินอะไรนี่
เขาพอดีอันเห็ดอันอันนั้นอยู่ที่รถเนาะ
น้องมวยนี่คือสิผู้เฒ่าแล้วคือสิบ่ได้ดอก
มัด มัดแอวมัดแอวอันนี้
แล้วก็เอาลงมาแล้วก็ควายนี่เนาะ
อ่ะ
ควาย
อย่าเฮ็ดอีหล่ะอย่าเฮ็ด
เห็นเขาใส่ อย่าเฮ็ดกันน้อง
กระเทยน้อยครับเป็นอะไรกระเทยน้อยนี่
กระเทย กระเทยน้อย
หืม ปีหน้ามานุกระเทยน้อยซบแดงอยู่บ่ แดงคือเก่าปะลุงเอ้ยกระเทยน้อยเฮา
สีแดงสีแดงสาว
แดงคู่มือ
ใส่กับส่งตัวนี้ก็ได้
อย่าดึงอย่าดึงอย่า หลังจากที่เลือกเสื้อผ้าแล้วปะลุงกลับมาเฮือนคือเก่าบาด พ่อใหญ่พี่เพิ่นก็หาก็มาแต่กล้วยหลานปะลุงเอ้ย เอาหลานเบิดสองคนเลยว่าซั่น อันนี้คือน้องมัดดาลูกของแม่น้องเดือนหั่นแหละ เพิ่นก็ พูดปาให้ลูกนอนไปเลือกเสื้อผ้าว่าซั่น
พ่อใหญ่เป็นผู้เบิ่ง
พ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งทั้งสองคน กลับมาทางน้องวาคิมคือเก่าปะลุงเอ้ยน้องวาคิมเนาะคือสิหลับสนิทเลยได้เพิ่นอืมเริ่มมืนตาแล้วปะลุงเอ้ย <laughs> ผู้ใหญ่เพิ่นเอาหลานเบิดสองคนปะลุงเพราะว่าฮอดนี้ก็สมาพักควรแล้วบ่ควรก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จะได้กับพ้อกันโอกาสหน้าเด้อปะลุงเด้อสบายดี